สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องพลังงานแสง พลังงานแสงหรือว่าแสงนะคะ เป็นพลังงานที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยตา แสงนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ แสงมีประโยชน์และมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งคนพืชและก็สัตว์ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงนะคะ คือแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมีได้หลายรูปแบบ แต่แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ แหล่งกำเนิดแสง หนึ่ง แสงเกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิมาก เช่น ดวงอาทิตย์ โดยจะแผ่พลังงานออกมารอบตัวและส่องมายังโลก พลังงานแสงที่เกิดจากความร้อนที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือไส้หลอดไฟฟ้า สอง แสงเกิดจากสารเรืองแสงเมื่อกระทบกับรังสีบางชนิดค่ะ สาม นะคะ แสงเกิดจากหลอดบรรจุก๊าซบางชนิด เมื่อต่อเข้ากับแรงดันไฟฟ้าสูงๆ ก็จะเปล่งแสงเป็นสีต่างๆ ซึ่งจะเป็นสีอะไรขึ้นอยู่กับชนิดของก๊าซที่บรรจุ เช่น หลอดไฟฟ้าบรรจุก๊าซนีออนให้สีส้มที่ใช้ทำป้ายโฆษณาในตอนกลางคืน สี่ แสงเกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะคะ เช่น ฟืน เทียนไข ก๊าซ น้ำมัน ซึ่งแสงที่เกิดจากวิธีนี้จะทำให้เกิดมลพิษในอากาศค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ ห้า แสงเกิดจากสิ่งมีชีวิต เช่น หิ่งห้อย เห็ดบาง หรือว่าเห็ดบางชนิดค่ะ การเดินทางของแสงและตัวกลางนะคะ แสงเดินทางจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทางเลย แสงเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ เช่น อากาศ น้ำ กระจก วัตถุโปร่งใส ซึ่งสิ่งต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จะกั้นทางเดินของแสง เราเรียกว่าตัวกลาง แสงจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เมื่อเดินทางผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นเท่ากันนะคะ หรือว่าเป็นตัวกลางชนิดเดียวกัน แต่ถ้าผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นต่างกัน จะเกิดการหักเหทันทีค่ะ ตัวกลางของแสงนะคะ มีด้วยกันสามชนิดก็คือ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสเนี่ยนะคะ คือยอมให้แสงผ่านได้มากหรือว่าเกือบหมดเลย ลำแสงที่ทะลุผ่านตัวกลางยังเป็นลำแสงลักษณะเดิม จะทำให้มองเห็นวัตถุข้างหน้าได้ชัดเจน เช่น น้ำใส กระจกใส อากาศ แก้วน้ำใส สอง ตัวกลางโปร่งแสงนะคะ คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างนะคะ แสงที่ทะลุผ่านตัวกลางชนิดนี้จะกระจายไม่เป็นลำแสงเช่นเดิม ทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน เช่น น้ำขุ่น กระจกฝ้า แผ่นฟิล์มกรองแสง หรือผ้าขาวบางค่ะ สาม ตัวกลางทึบแสงนะคะ หรือวัตถุทึบแสง คือตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้ ถ้านำวัตถุทึบแสงนี้ไปกั้นแสงที่ตกกระทบฉาก จะเกิดเงาบนฉากรับแสง พื้นที่บนฉากที่ไม่มีแสงตกกระทบจะเกิดเงามืดค่ะ และพื้นที่รอบเงามืดที่มีแสงสว่างบางส่วนจะตกกระทบ เกิดเงามัว วัตถุทึบแสงเหล่านี้ เช่น ไม้ หนังสือ ตัวคน หรือแผ่นเหล็กค่ะ การหักเหและการกระจายของแสงนะคะ ปกติแสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นเท่ากัน หรือผ่านตัวกลางชนิดเดียวกัน เช่น แสงเคลื่อนที่ผ่านอากาศในวันที่อากาศโปร่งใส แต่แสงอาจจะเคลื่อนที่ผิดไปจากปกติ เช่น แนวหักเป็นแนวโค้ง หรือในบางครั้งนะคะ จะทำให้มีลักษณะที่มีลักษณะเคลื่อนที่ของแสงนะคะ ที่ผิดปกตินี้ และตั้งกฎการหักเหของแสงเรียกว่ากฎของสเนลค่ะ กฎของการหักเหนะคะ คือมีสองข้อก็คือ หนึ่ง ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า ลำแสงจะหักเหเบนเข้าหาเส้นปกติค่ะ สอง ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า ไปสู่ตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ลำแสงจะหักเหเบนออกจากเส้นปกติค่ะ สาเหตุการเกิดการหักเหของแสงนะคะ คือความเร็วของแสงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางเข้าสู่อีกตัวกลางหนึ่ง เช่น แสงเดินทางในอากาศที่มีความเร็วมากกว่าในแท่งพลาสติก จะเกิดการหักเห ซึ่งอาจไม่เปลี่ยนทิศทางก็ได้ รังสีที่ตกกระทบนะคะ รอยต่อระหว่างตัวกลางเรียกว่ารังสีตกกระทบ และรังสีที่หักเหเข้าสู่อีกตัวกลางหนึ่งนะคะ เรียกว่ารังสีหักเห ถ้ารังสีตกกระทบทำมุมกับรอยต่อระหว่างตัวกลาง จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางเดินของรังสีหักเหได้ชัดเจน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการหักเหของแสงนะคะ คือ หนึ่ง การมองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำหักงอ เช่น เห็นหลอดหรือช้อนที่อยู่ในแก้ว ซึ่งมีน้ำอยู่มีลักษณะหักงอผิดความจริงค่ะ สอง การมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในน้ำอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เช่น เวลามองปลาที่อยู่ในน้ำนะคะ จะมองเห็นว่าปลานะอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงค่ะ สาม นะคะ เมื่อมองวัตถุผ่านน้ำไปยังอากาศจะเห็นว่าวัตถุอยู่ไกล ไกลกว่าความเป็นจริง ประโยชน์ของการหักเหนะคะ คือ หนึ่ง สามารถทำแว่นตาได้ สอง สามารถทำกล้องถ่ายรูป เช่น กล้องวิดีทัศน์ กล้องส่องทางไกล กล้องโทรทัศน์ หรือกล้องจุลทรรศน์ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอพลังงานแสงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ